สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแรงงานไทยทุกๆท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ในประเทศเกาหลีและก็ แรงงานไทยที่กำลังเตรียมตัว หรือสนใจที่จะไปทำงานประเทศเกาหลีนะครับ วันนี้ก็ อยากจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆ สู่พี่น้องแรงงานไทยฟัง ตามที่ได้รับข้อมูลมาจาก ประเทศ เกาหลีนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้โพสต์เรื่องราวต่างๆออกไปแล้วนะครับรายรายละเอียดก็คงจะมีตามนั้น แต่ว่า ก็จะมาพูด รายละเอียดเชิงลึกเพิ่มนิดๆหน่อยๆ ก็วันนี้ก็เท่าที่โพสต์ไป ก็มีผู้แชร์ ออกไปร้อยกว่าร้อยกว่าแชร์ นะครับ หากจะนับจากโพสต์ เฟซบุ๊กของโรงเรียนโคเรียก็น่าจะ สองถึงสามร้อยแชร์แล้วก็ปัจจุบัน ก็จากสถานการณ์ โควิด สิบเก้า เนี่ยระบาด พอโควิดระบาดเนี่ยประเทศเกาหลีก็ จะว่าล็อกดาวน์แรงงานก็ได้ ล็อกดาวน์ก็หมายถึงว่าไม่นำเข้าแรงงานเลยตั้งแต่ ปีใหม่เป็นต้นมานะครับ ตั้งแต่กุมภามีนาเป็นต้นมานี่แทบจะไม่มีใครได้บินไปเลย ยกเว้นแรงงาน ซื่อสัตย์เท่านั้นเองนะครับ ที่ได้เข้าไป ส่วนแรงงานใหม่เลยนี่ไม่มีประเทศไหนได้จัดส่งเพราะว่า ถ้าเข้าไปแล้วต้องมีการกักตัว พอมีการกักตัวก็ ไม่มีประเทศไหนที่จะส่งแรงงานเข้าไป และถูกกักตัว เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะครับ ฉะนั้น ทุกๆประเทศ ที่ประกาศ รับสมัครสอบออกมาหลายๆประเทศก็มีการเลื่อนการสอบกันเกิดขึ้น บางประเทศก็เลื่อนโดยไม่มีกำหนดบางประเทศก็ยังคงสอบปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ แทบจะทุกประเทศประกาศรับสมัครสอบ special แต่มีบางประเทศประกาศเลื่อนออกไป อย่างประเทศไทยเองก็ทีแรกก็ประกาศออกมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็รับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่ออาทิตย์ที่ก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ส่วนการสอบ special จะเริ่มสอบวันที่สิบสี่จนถึงวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตุลานี้นะครับการสอบ special ก็ ระยะเวลาการสอบ special เพียงสามวัน แต่ปรากฏว่าเนื่องจากว่ามีผู้สนใจในการ สอบ special ค่อนข้างมากนะ นะเพราะยอดณปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมเช็คจากเลข number ในการสมัครนะ ไม่ทราบว่าจะตรงกับยอดจริงหรือเปล่า ถ้าหากไม่ตรงก็ต้องขออภัย เพราะนักเรียนที่มาเรียนกับผมเนี่ยมียอด number สมัครเนี่ยแปดร้อยกว่าแล้ว ฉะนั้นสมัครสอบสามวันสี่วันดิสมัครสอบสี่วันเนี่ย มีผู้สมัครสอบประมาณแปดร้อยกว่าคน แต่จริงๆไม่ไม่ทราบว่าอันนี้เป็นยอดจริงไหมเพราะว่าดูจาก number เขา run number จากศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ จนไปถึงแปดร้อยกว่า แปดร้อย ที่ที่ผมทราบมีแปดร้อยสี่สิบกว่าคนแต่ว่า มันยังไม่นิ่งอ่ะมันยังจะต้องมีอีกเพราะว่าคนยังสมัครไม่หมด อาจจะถึงแปดร้อย ห้าสิบหรือแปดหรือเก้าร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฉะนั้น ถ้าหากดูจากเลข number ก็น่าจะมีลุ้นถึงแปดร้อย พอถึงแปดร้อยเนี่ยโควต้า โควต้ายังไม่ทราบเลยว่าจำนวนเท่าไหร่หลายๆคนก็สอบถามเข้ามา หลายๆคนก็สอบถามเรื่องโควต้า special เข้ามาผมเองก็ยังไม่รู้ เพราะทางกระทรวงแรงงานก็ไม่ได้แจ้งเรื่องโควต้าทาง เอส อาร์ ดี Korea ประจำประเทศไทยก็ไม่ได้แจ้งโควต้า ซึ่งจริงๆทุกๆครั้งเมื่อสมัยก่อนนะพูดถึงสมัยก่อนเมื่อสัก อี พี เอส ต่ำต่ำกว่าสิบ สิบลงไปเนี่ยหรือตั้งแต่สิบสาม สิบสี่ลงไปเนี่ยเขาจะแจ้งโควต้าก่อนนะ พักหลังๆนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่แจ้งโควต้านะ เมื่อก่อนมีการแจ้งโควต้าว่าจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ด้วยนะแต่พักหลังนี่ไม่มีไม่มีโควต้าออกมา ซึ่งซึ่งผู้ไปสอบก็ก็วัดเดาว่า ต้องไปแย่งโควต้ากันซึ่งโควต้าไม่ทราบ ถ้าร้อยคนในแปดร้อยก็แปดต่อแปดต่อหนึ่งใช่ไหม นะ ถ้าร้อยคนถ้าถ้าโควต้าร้อยอ่ะ ถ้าโควต้าร้อยคนก็แปดต่อหนึ่ง อ่าถ้าโควต้า ถ้าห้าร้อยก็ห้าต่อหนึ่ง ซึ่งมีผู้สมัครสอบถึงแปดร้อยกว่าคนนี่ก็ต้องลุ้นกันอย่างหนักนะ ลุ้นกันพอสมควร ฉะนั้นก็ยังไม่ทราบ ถ้าเราไม่มีโควต้าเราก็ไม่สามารถที่จะบอกคะแนนได้เพราะว่าคะแนนเท่าไหร่แต่แต่เรามั่นใจว่าคะแนนต้องไม่น้อยกว่าเดิมก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าขึ้นไป เพราะว่าครั้งที่แล้วมันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครั้งนี้ก็ต้องอย่างน้อยๆก็ต้องมีหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แต่เข้าใจว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าอาจจะเอาไม่อยู่ด้วยซ้ำ อันนี้เข้าใจนะครับ อันนี้คือเรื่องของ special นะครับ หลังจากนั้นผมได้รับข่าวมาจากประเทศเกาหลีนะครับไอ้ไอ้ข่าวนี้ขอบอกว่ามาจากประเทศเกาหลีโดยตรงเลยนะ ดูปากผมมาจากประเทศเกาหลีโดยตรงนะ นะไม่ได้โมเมนะเป็นเรื่องจริงมาจากเกาหลีโดยตรงเลย ก็ ปรากฏว่าข่าวเนี่ยออกมาบอกว่าปีนี้ เนื่องจากว่ามีโควิดเกิดขึ้น แรงงานที่ขาดแคลนที่สุด ต้องบอกว่าเน้นเลยเป็นแรงงานที่ขาดแคลนที่สุดก็คือภาคเกษตรและภาคก่อสร้าง ภาคก่อสร้างนี่แย่มากเลยแรงงานไม่มีเลยครับแรงงานที่จะทำงาน อีกอย่างประเทศเกาหลีเขาก็ประมูลนายจ้างเขาก็ประมูลงานมาเขาต้องจบงานภายในกำหนดถ้าไม่จบมันก็ถูกปรับใช่ไหมเหมือนประเทศไทยเหมือนกัน เขาก็ยื่นขอราชการบอกว่าเพื่อที่จะผ่อนปรนให้ ให้นำแรงงานต่างชาติเข้าไปแม้กระทั่งว่าถ้ากักตัวแล้วเขาก็พร้อมที่จะชำระค่ากักให้ แต่รัฐบาลเกาหลีก็ไม่ยอมนะครับไม่ยอมอันนี้ยอมรับเลยว่าเขาไม่ยอม นะครับ ก็เลยเกิดภาวะขาดแคลน แรงงานต่างชาติอย่างหนักเลยนะครับ นะ แรงงานต่างชาติก็ ขาดแคลนอย่างหนักเลยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ นอกจากขาดแคลนแล้วประเทศเกาหลีต้องซ่อมแซมนะ เพราะว่าพายุบุกถล่มเกาหลีปีนี้เนี่ยสิบลูกแล้ว ประเทศไทยเนี่ยเพิ่งมาเมื่อวานนี้ลูกเดียว <laughs> แล้วก่อนหน้านี้อีกลูกหนึ่งมั้งที่เห็นแวบๆนะณตอนนี้มีไทยมีแค่หางๆนะยังไม่โดนโดนหัวหัวมันเท่าไหร่ สองลูก แต่ประเทศเกาหลีนี่โดนหนักๆเต็มๆทั้งนั้นเลยทุกลูกนะครับทุกลูกโดนเต็ม พังพินาศเลยนะครับ นะ ไอ้พังพินาศไม่เท่าไหร่บ้านเรือนนี่มันสามารถจ้างช่างที่ไหนทำได้แต่ว่า งานก่อสร้างนี่สิครับมันก็ได้รับผลกระทบ นะมันไม่สามารถสร้างได้คุณต้องมาเคลียร์ต้องเก็บต้องอะไรโอ้โห พังพินาศหมดครับ ทุกอย่าง ฉะนั้นแรงงานต่างชาติเข้าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแรงงานต่างชาตินะมีแรงงานเกาหลีนี่ใครจะไปทำอ่ะมันไม่มี จ้างสูงขนาดไหนมันก็ไม่ทำอ่ะ ไอ้ที่ทำทำสร้างถนนหนทางเจาะอุโมงค์ ทำสะพานทั้งไอ้ที่เสี่ยงตายทั้งหลายนี่มีแรงงานต่างชาติเท่านั้นนะที่ไปทำมาหากิน ปรากฏว่าครับ ปรากฏว่าแรงงานไทยเนี่ย ฝีมือดีสิ เข้าตาเข้าตาเกาหลีความจริงแรงงานไทยเนี่ยไปทำตั้งแต่รุ่นบุกเบิกแล้วครับ นะไปทำตั้งแต่รุ่นบุกเบิกแล้ว อ่าซัมโฮซัมแฮเนี่ยทำตั้งแต่รุ่นก่อนที่ อี พี เอส จะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ เมื่อก่อนนี่อาจารย์มาก็อยู่คุกคีอยู่วงการนี้นะ เคยส่งลูกศิษย์ ไปทำอยู่ประมาณสัก สมัยนั้นประมาณสัก สี่ถึงห้าพัน คน ก่อน อี พี เอส จะเกิดขึ้นนะ โดยจัดส่งโดยบริษัทจัดหางาน เพราะอาจารย์ก็เป็น เป็นลูกน้องของ เจ้านายเก่า เขาจะส่งอยู่ ก็นี่แหละ บริษัทต่างๆ พวกเนี้ยเขาใช้บริการแรงงานไทย แล้วก็ค่อนข้างประทับใจ ไอ้พูดตามตรงเลยว่าแรงงานก่อสร้างเนี่ยที่ไทยเนี่ยเบอร์หนึ่งเกาหลี พูดตามตรงเลย ไม่ไม่อาย ไอ้ไอ้นี้เป็นเรื่องจริง ที่ไทยเบอร์หนึ่งเกาหลีจริงๆของจริงด้วย นะครับ หลังจากที่บริษัทจัดหางานถูก ถูกระงับไป แล้วก็เข้าสู่ระบบ อี พี เอส ก็ อี พี เอส ก็ จัดส่ง ส่งเมื่อก่อนนี้ตกโควต้าปีละ สามร้อย สี่ร้อย เองนะ มีพักหลังๆเนี่ยมีมีมีโดดขึ้นมาอยู่ที่โควต้าประมาณ แปดร้อย กว่าคน นะครับ ซึ่งครั้งเดียว ที่เห็นเห็นมีครั้งเดียวนอกนั้นก็ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย แต่ครั้งนี้ ข้อมูลที่ผมได้รับมานะ ข้อมูลที่ผมได้รับมานะ โควต้าบิ๊กล็อตเลยนะ โดยที่ไม่ให้ประเทศอื่นเลยอ่ะ อันนี้อันนี้เป็นที่เรื่องลือและก็เป็นที่ ผมจึงรีบเอามาบอกพวกเราไงว่า มันเป็นความภูมิใจนะ ผมก็รู้สึกภูมิใจแทนแรงงานไทยในด้านก่อสร้างนะ เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งเลยว่า แรงงานไทยภาคก่อสร้างเนี่ย สร้างฝีมือไว้ดี สร้างฝีไม้ลายมือไว้ดี จน จน บริษัทเกาหลีชอบ แล้วก็ประเทศเกาหลีก็มอบโควต้าบิ๊กล็อตให้เลยว่า คุณเอารีบไปสอบเลยนะ เขา ข่าวมาอย่างนั้นนะ ว่าให้รีบเปิดสอบเลย เพราะว่า เปิดประเทศมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาโควต้านี้ยกให้เลย เขากำหนดโควต้ามาให้เลยก็คือ สองพันหนึ่งร้อย ตำแหน่ง โดยประมาณ ถ้าบอกตรงไปเกินไปมันก็จะหาว่านั้น โดยประมาณ <laughs> วงเล็บไว้นิดนึงความจริงก็ สองพันหนึ่งร้อย ตำแหน่งนั่นแหละ แต่รู้พูดพูดอ้อมๆหน่อยว่าโดยประมาณ เผื่อมันมากกว่านั้น หรือเผื่อมันน้อยกว่านั้น แต่ไม่ใช่เราก็ตรงนะ เอาตรงๆกันแล้ว พูดไปตรงๆเลยดีกว่านะ ประมาณนั้น นี่ก็คือข่าวมาจากเกาหลีนะครับ เขาบอกมาอย่างนั้นว่า นะฉะนั้นประเทศอื่นไม่ได้นะ ประเทศอื่นไม่มีนะ ที่จะมาได้เป็น สองพัน เนี่ย <laughs> ฉะนั้นปีใหม่ขึ้นมาเนี่ยหลังจากที่เราสอบเนี่ย คือประเทศเกาหลีเขากำหนดมาประมาณคร่าวๆว่ารีบสอบเลยครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงแรงงานไทยนะว่าจะให้เปิดตอนไหนแต่คร่าวๆว่าน่าจะเปิดอยู่ในช่วงกลางเดือนตุลา กลางเดือนคุณก็นับไปดิมันช่วงไหนล่ะ แต่กลางเดือนมันก็ตั้งแต่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอยู่ประมาณนี้แหละมันจะอะไรก็กลางเดือนอ่ะก็มันกลางพอดีอ่ะคุณนับตัวเลขกลางอ่ะ นะไม่หย่อนซ้ายไม่หย่อนขวามันก็อยู่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอยู่ประมาณนี้แหละ ก็บวกลบไม่เกินนี้หรอกมันน่าจะสมัครใช่ไหม <coughs> เพราะคำว่ากลางเดือนมันก็อยู่เท่านั้นแหละ ถ้าไปยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ปลายแล้วสิใช่ไหมถ้ามาสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่ก็ต้นแล้วมันก็ไม่ใช่มันก็กลางก็อยู่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอยู่ประมาณนี้แหละ มันไม่น่าผิดหรอกเพราะผมเดา ผมเดาเอามันบอกกลางมันก็ต้องอยู่เลขประมาณนี้แหละเตรียมตัวเลยครับ รีบๆเลยเพราะว่า สมัครปุ๊บก็ยัง ไม่นานด้วยนะไม่นานด้วยก็มีการสอบ นะรีบๆแชร์นะใครอยากจะรู้เรื่องนี้รีบๆแชร์ไปให้พี่น้องตัวเองนะ รับเยอะมากก่อสร้าง รับเยอะ แล้วก็ให้โควต้าเยอะสอบเสร็จ ปีใหม่เคลียร์ต้นปีมาปุ๊บประเทศเขาเปิดนี่เขา ออกวีซ่าปึ้มเลยในให้นายจ้างมาคัดอะไรบึ้มเลยนี่อันนี้เป็นเรื่องจริงเขาเขาพูดมาอย่างนั้นนะ ก็อีกไม่ใช่เขาพูดข่าวมาอย่างนั้น ข่าวมาอย่างนั้นจริงๆนะครับ ต้นปีปุ๊บบึ้มออกมาเลยนะครับทั้งคนเก่าที่คงค้างอยู่คนใหม่ที่สอบผ่าน คนไหนได้คะแนนเยอะก็อาจจะพิเศษหน่อยใส่ไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่า กำชับมาด้วยครั้งนี้นะครับครั้งนี้ตัดไม่สูง ตัดเอาแค่ผ่านพื้นฐาน คะแนนผ่านก็แปดสิบอ่ะ แปดคะแนนผ่านแปดสิบอ่ะ ซึ่งซึ่งต่ำที่สุดแล้ว คะแนนผ่านแปดสิบ แถมข่าวมาบอกว่าไม่มีการสอบ ทักษะด้วย คุณไม่ต้องมาลำบากมัดเหล็กผูกเหล็กตอกไม้โอ้ยปวดไม้ปวดมือครั้งนี้พิเศษเลยนะใครอยากจะสอบรีบเลย โอ้ยมันไม่มีอีกแล้วหาไม่ได้อีกแล้วที่จะมาต้อง นั้นนะครับมันอืมแค่สอบภาษาผ่าน ตรวจชั่งน้ำหนักวัดสายตา ว่าไม่ตาบอดสีพอแล้วขึ้นทะเบียนเลย นะสองพันกว่าคน สองพันกว่าคนโอ้ยขี้หมูขี้หมามันต้องสอบได้สิ ไม่มีที่เรียนมานี่มานี่มาโคเรียศึกษานี่ใครไม่มีที่เรียนรีบมาเลยผมการันตีเลยคอขาดเลยว่าต้องสอบผ่าน คะแนนแค่แปดสิบ อืม สิบแปด สิบเก้า ข้อก็ผ่านแล้ว สิบเก้า ข้อหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ ข้อละห้าคะแนนไหม อืม เอาจริงๆ เอาสิบ ยี่สิบข้อซะ เอาให้มันมากกว่าแปดสิบนิดนึง <laughs> ใช่ไหม มานี่ มานี่ ใครสนใจที่อยากจะเรียน มานี่ นะ ผมจะทำให้ผ่านง่ายมากเกษตรก่อสร้างเนี่ย โอ้ย ผ่านหมดแหละ มาเรียนเนี่ย ไม่มีเหลือที่จะไม่ผ่าน นะ สรุปง่ายๆ เกาหลีเขายกโควต้าก่อสร้างให้พวกเราโดยเฉพาะ ไอ้นี่ข่าวมาตรงๆเลย ไอ้นี่ไม่อ้อมค้อม ผมรับเสพข่าวมาตามนั้น แล้วผมก็รีบเอามานำบอกพวกคุณ แล้วบอกรายละเอียดเป๊ะทุกอย่างไม่อ้อมค้อม เอาเท่าที่ผมเอามาจากเกาหลี ตรงเลยนะครับ ฉะนั้นส่วนว่าข่าวอย่างเป็นทางการคุณต้องรอเพจ อี พี เอส รอเพจ อี พี เอส อย่างผมนี่มันเป็น มันเป็นข่าวมาจากนู่น ส่วน อี พี เอส จะว่ายังไง เป็นอีกเรื่องนึง แต่ผมรับทราบข่าวมาอย่างนั้น ต้องขออภัยที่เอามาบอกก่อน แต่ ถ้าไม่บอกมันก็ไม่รู้ เพราะพวกคุณก็ไม่รู้มันก็อึมครึม พออึมครึมการเตรียมตัวก็ไม่ดี พอเตรียมตัวไม่ดี พวกคุณจะไปสมัครสอบให้เสียเงินทำไมอ่ะ ใช่ไหม นะ เขาอุตส่าห์ยก โควต้ามาให้เป็น สองพัน โอ้ย ประเทศอื่นไม่ได้เลย มีประเทศก็ไทยเท่านั้นเนี่ยที่ได้นะฮะ ไอ้นี้ตรงแล้วนะ ก่อสร้างรีบมาครับ ใครมีลูกมีหลาน ใครอยากไป แล้วมีบางคนถามว่า ก่อสร้างกับอุตสาหกรรมอันไหนดีกว่ากัน เอาเปรียบเทียบหน่อยอาจารย์มะบอก ผมบอกในไลฟ์สดเลยบอกว่า ถ้าเป็นผมเป็นแรงงานนะ ถ้าให้ผมไปตอนนี้นะ ผมเลือกก่อสร้าง ทำไมผมเลือกก่อสร้าง เพราะว่าหนึ่ง ก่อสร้างหลบหลีกอยู่ในตัว มันดีตรงนี้แหละ ก็คือ พักเบรกก็อยู่ในตัว ทำงานก็อยู่ในตัว เอาพูดตามตรงผมพูดกับลูกศิษย์ผมหลายคนแล้ว ลูกศิษย์ผมบอกอาจารย์ครับ คนไหนสูบบุหรี่จัดเนี่ย คนนั้นมันได้เบรกทั้งวันอ่ะ เพราะว่านายจ้างบอกว่า มึงสูบบุหรี่ มึงออกไปสูบข้างนอกนิดนึง บอกว่านี่แค่นั้นแหละ ก็สูบบุหรี่อ่ะ สูบบุหรี่มวนนึงก็กลับมาทำ เห็นไหม แล้วถ้าจะเทปูนมันก็เทแป๊บเดียวก็จบแล้ว ที่เหลือมันก็เดินตุ้งติ้งตุ้งติ้งกันนั่นไอ้นี่ก็ว่ากันไป หลบหลบลี้ลี้หันหลังหันหน้าหันซ้ายหันขวาลูกพี่ไม่อยู่ก็พักเบรก แต่ถ้าเป็นงานโรงงานเหรอมีกล้องเป็นตา เต็มไปหมดทั้งโรงงาน แถมทำงานกับเครื่องจักร เครื่องจักรไหลผลิตออกมาบึ้ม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  ปวดท้องขี้จะแตกยังไปไม่ได้เลย เออถ้าไม่มีใครเปลี่ยนนะ เพราะว่าก่อสร้างดีที่สุดแถมเงินก่อสร้างดีกว่าด้วยนะ ผมคุณถามเลยว่าคนไปก่อสร้างคนไหนได้ตังค์น้อยมีไหม หาเนาะหายาก ส่วนมากได้ตังค์ดีทุกคนเนี่ย มันตรงกันข้ามกับงานอุตสาหกรรมงานอุตสาหกรรมร้อยคนเนี่ย คนจะได้ตังค์ดีอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือได้ตังค์พอประมาณ ถ้าไปเจอโรงงานเล็กๆยิ่งแล้วใหญ่เลยเผลอๆนายจ้างโกงด้วยแต่ก่อสร้างนี่ส่วนมากไม่โกงอ่ะส่วนมากนะแต่ว่ามันก็อาจจะมีบ้างมันก็มีบ้างที่มันมี แต่ว่าปัญหาของพวกก่อสร้างเรื่องค่าแรงเนี่ยน้อยกว่า อุตสาหกรรม น้อยกว่าอุตสาหกรรม โอ ที ก็ดีกว่า ยิ่งงานเร่งงานเก็บนี่นะ โอ้ย โอ ที บรรลัยเลย โอ ที บรรลัยเลย นะ เมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านี้นะครับมีเพื่อนผมซึ่งอยู่กวางจูเนี่ยโทรมา โทรมาบอกว่า เขาไปเจอคนไทย เขาไปเจอคนไทย กำลังทางกำลังสร้างทางรถไฟอยู่กวางจู เขาบอกคนไทยนั้นมาจากกิมแฮย้ายย้ายไซต์งานมาจากกิมแฮมาเก็บงานที่ สร้างทางรถไฟที่กวางจูโทรมาบอกเขาดีใจที่ที่ไปเจอคนไทยเพราะว่าเพื่อนคนนี้เขาเป็นคนเกาหลีแต่ว่า เขาเป็นคนที่รักคนไทยและรักประเทศไทย เขาโทรมาบอกช่วยโทรไปถามทีที่ว่าอยู่กันยังไงเพราะว่ามันอยู่จากห้างบ้านเขาประมาณสักสิบกิโลเนี่ย เขาไปเจออยู่หมาดเขาโทรบอกผมว่าเจออยู่หมาดช่วยไปถามให้หน่อยว่าอยู่กันยังไงทำงานบริษัทอะไร ทำงานก่อสร้างแบบไหนอะไรเงี้ยผมก็ เขาขอเบอร์กันมานะแล้วเขาคุยภาษาเกาหลีกับเพื่อนผมไม่รู้เรื่องไอ้กับเพื่อนผมไม่รู้เรื่องเขาโทรมาถามผมว่าให้ช่วยถามนั้นให้หน่อย ผมก็ได้โทรไปหานะปรากฏว่าโทรไปหาแต่ว่าเป็นคนเหนือ เป็นคนเหนือนะครับก็ได้คุยว่าทำงานก่อสร้างทางรถไฟมีอยู่กัน ยี่สิบเอ็ดคนนะเพิ่งย้ายมาจากกิมแฮ ถามว่าเงินดีไหมเงินดีเงินดีนะครับ ทำงานบริษัทอะไรโคเรียอะไรสักอย่างโคเรียเทคมั้งเห็นทำงานอยู่โคเรียเทค เนี่ยผมก็ได้โทรกลับไปบอกเพื่อนผมนี่แหละครับงานก่อสร้างเนี่ยมันก็จะมีย้ายย้ายไซต์งานไปตามไซต์งานต่างๆงานที่ งานที่ได้เงินดีๆก็มีงานทำอุโมงค์เนี่ยได้ในตังค์เยอะ ทำเยอะทำสะพานนะครับทำสะพานทำถนนหนทางทำทางรถไฟ โอ้ยฝีมือแรงงานไทยทั้งหมดอะที่คุณมองมองไปอยู่ในประเทศเกาหลีนะ แรงงานไทยหมดแหละสร้างตรงสร้างตึกอะไรมีเยอะแยะนะครับ ฉะนั้น ผมว่าแรงงานชายเนี่ย ถ้าคุณอยากได้ตังค์นะ ไปก่อสร้าง ได้ตังค์ทุกคน แถมก่อสร้างเนี่ยหนึ่ง มันไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะบางทีก็หยุดบางทีก็ไม่หยุดถ้างานเร่งก็ไม่ได้หยุดนะ มันดีตรงนี้แหละที่มันไม่ต้องไปเนจรไปเที่ยวไปเตะเตเที่ยวเทคเที่ยวผับเที่ยวบาร์ มากนะครับเพราะว่างานมันค่อนข้าง fix นะอย่างมากก็เล่นไฮโลกันอยู่ในแคมป์อ่ะ ถ้าใครเป็นเซียนไฮโลก็อาจจะเงินหมดก็ได้นะ ถ้าใครคิดถึงลูกคิดถึงเมียเนี่ยไม่มีตังค์หมดมีรวยแน่นอนงานก่อสร้างนี่ครับ แต่ข้อเสียงานก่อสร้างมีอย่างเดียวคือ คือมันไม่สามารถต่อวีซ่าแรงงานซื่อสัตย์ได้มันจะต้องมาสอบ สอบ special กลับไปอันนี้คือข้อเสียมันอย่างหนึ่งนะ แต่ว่า เงินน่ะดีดีเงินจะดีแน่นอนนะอ้าวผมแนะนำให้ไปก่อสร้าง อายุน้อยยิ่งดี ไปก่อสร้างเถอะ นะครับตัวเล็กๆเขาก็ไม่ถือหรอกเขาเอาหมดแหละตัวเล็กตัวใหญ่ลูกศิษย์ผมมาตัวเล็กนิดเดียวไปก่อสร้างกันนะ ตัวเล็กตัวใหญ่ไปได้หมดนะครับอันนี้คือแจ้งข่าวเรื่องก่อสร้างนะ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องเกษตร เกษตรเกาหลีเขาก็ยกให้เหมือนกันนะครับปีนี้ที่เขาเปิดเกษตรประเทศไทยเป็นประเทศเดียวเลยนะ ที่จะได้เปิดเกษตร นะครับ เป็นประเทศเดียวแล้วก็ยกงานเกษตรให้เนี่ยเป็น โอ้ผมดีใจนะที่เกาหลีมองเห็นแรงงานไทย เป็นประเทศแรกๆนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานก่อสร้างที่เขายกให้นี่ถือว่าโอ้โหสุดยอดเลย ถือว่าสุดยอด นะเป็นที่น่าขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ยกให้ทั้ง สองพันหนึ่งร้อย คน แล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังยกเกษตรให้ด้วยเจ็ดร้อยคนเกษตรนี่ถือว่าสุดยอดแล้วเราได้เยอะมากมันไม่เคยเยอะขนาดนี้ นะ มันไม่เคยที่จะมามอบโควต้าให้ตั้งเจ็ดร้อยคนเจ็ดร้อยคนนี่สอบขี้หมูขี้หมามันได้ไปหมดอ่ะมันได้มันมันผ่านหมดอ่ะมันตัดต่ำมาก ตัดแปดสิบคะแนน นะครับสิบแปดข้อมั้งสิบแปดข้อนะแปดสิบคะแนนอ่ะ เห็นไหม ตัดต่ำมากมาเรียนเธอมาเรียนมาเรียนแล้วก็สอบผ่านแน่นอนขึ้นทะเบียน ต้นปีหน้าคาดว่าคาดว่าทั้งหมดยุติลงโควิดยุติลงยังไงเขาก็ต้องเปิดประเทศเข้า ขอโทษนะครับ เขาต้องเปิดประเทศเพราะเปิดประเทศความต้องการของแรงงานเนี่ยมันจะกระหน่ำเข้าไปเนี่ยเปิดโฟเข้าไปบึ้มเลยนะ นะ ปีหน้าแหละตลาดแตกแน่ รับรองเลยแหละเยอะแน่ อืม เยอะแน่ แรงงานไทยไปเกาหลีเยอะแน่ๆปีหน้าปีนี้มันอั้นมากเพราะว่ามันไปไม่ได้ ก็มีหลายคนบ่นนะบอกว่า แล้วทำไมไม่เอาคนเก่าไปคนที่รอบินก็ยังไม่ได้ไปจะมาเปิดสอบอะไรมันคนละส่วน มันคนละส่วนไอ้รอบินก็รอบินไปไม่ใช่รอบินเฉพาะประเทศไทย ทุกประเทศเขาก็รอบินหมดเข้าใจหน่อย ทุกประเทศมันก็รอบินหมดนะคุณเข้าใจหน่อยไม่ใช่บอกว่าจะเออทำไมประเทศไทย ไม่ได้บินแล้วจะมาเปิดสอบทำไมมันก็ทับถมคนเก่าคนเก่าเขาก็ขึ้นทะเบียนให้เลือกอยู่แล้ว ก็ดีดิเขาเปิดสอบมีโควต้าให้ไม่ดีกว่าเหรอ คุณจะให้คุณเป็น ประเทศไทยเป็นโซห่วยเก่าๆแต่เวียดนามเป็นเซเว่น เขมรเป็นเซเว่นอย่างนี้เหรอนายจ้างมันเข้าเซเว่นดีกว่าโซห่วยเก่าๆอีก โซห่วยเก่าๆหมายถึงว่ามีแรงงานอยู่แค่หลักร้อยมันไปเลือกอะไรได้ไม่มากมันต้องมีคนสต็อก ทั้งที่เขามอบโควต้าให้เป็นพันแล้วเนี่ยเข้ามามันควรจะมี นะ มันหลากหลายเขาก็อยากจะทำนะ ฉะนั้น ลูกศิษย์ผมไปเนี่ยทั้งก่อสร้างทั้งเกษตรทั้งอุตสาหกรรมเนี่ย พวกเกษตรเนี่ยผมก็แนะนำผู้หญิง ผู้ชายเนี่ย ถ้าจะแนะนำผู้ชายเนี่ยขอแนะนำกลุ่มที่ต้องการไปเรียนรู้เกษตรโดยเฉพาะ ไม่ได้จากไปดักดานทำงานแล้วกลับมา แล้วก็ไม่ทำเกษตรไอ้พวกนี้อย่าไป ไปแล้วคุณก็ฟรีมันไม่ได้ตังค์ ผมพูดอย่างนี้เกษตรถามว่าไปแล้วได้ตังค์ไหมได้แต่มันได้น้อย เนี่ยมันพูดว่าไม่ได้ตังค์มันไม่ได้มันมันก็ไม่ถูกนะแต่หากเปรียบเทียบกับ อุตสาหกรรมหรือก่อสร้างเนี่ยเกษตรมันได้ตังค์น้อยกว่า อ่า สมมุติว่าก่อสร้างเขาได้เขาได้เงินเก็บมาประมาณ สามถึงสี่ ล้าน เกษตรก็จะได้ประมาณสักล้านหนึ่งถึงล้านห้าอยู่ประมาณนี้นะ แต่งานเกษตรมันหนักเวลามันหนักมากนะคุณต้องตื่นแต่เช้าทำงานเลิกค่ำ วันหยุดก็ไม่มีเดือนหนึ่งหยุดสองครั้งอย่างเงี้ย แต่ถามว่าคนกลุ่มคนที่น่าไปที่สุดก็คือผู้หญิง นะผู้หญิงเนี่ยแนะนำไปเพราะว่าหนึ่งถ้าคุณไปแข่งขันในงานอุตสาหกรรมเนี่ย ค่อนข้างตัวเลือกเยอะตัวเลือกเยอะโอกาสที่จะเฟลเนี่ยมันมีมากโอกาสที่คุณจะไม่ได้ไปมันมาก ฉะนั้นขอให้ได้ไปก่อนไหม นะผมบอกอย่างนี้ขอให้ได้ไปก่อนไหม นะ ถ้าขอถ้าขอให้ได้ไปก่อนเนี่ยแล้วแต่ว่าเข้าไปแล้วก็ชีวิตยังไงก็แล้วแต่นะครับ มีคนหนึ่งโพสต์มาโรงงานก็ได้สี่ล้านค่าเออก็โชคดีแหละนะเขาก็ว่า